ตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ผ่าน TikTok ใช้ภาพของผู้อำนวยการ หรือผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แอบอ้างว่าสามารถล็อกเลข หรือมีการให้เลขเด็ด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอชี้แจงว่า ข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง เป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพทั้งสิ้น จึงขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ อย่าตกเป็นเหยื่อ และอย่าแชร์ต่อ ทั้งนี้การโพสต์หรือแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จ อาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ขณะนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และจะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดให้ถึงที่สุดต่อไป
ก็ด้วยปัจจุบันนะครับก็จะมีภาพผมนะครับในฐานะผู้อำนวยการนะครับหรือว่าเสียงของผมรวมทั้งภาพของผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรวมทั้งอาจจะเป็นเสียงของผู้บริหารของรัฐบาลเนี่ยนะครับผมขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงหลอกที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเข้าไปกดลิงก์เพื่อที่จะไปเอาเลขหรือว่าเอารางวัลต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นความจริงผมขอยืนยันในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับว่าเป็นภาพสร้างจาก AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ทั้งนั้นนะครับซึ่งท่านอาจจะถูกหลอกลวงท่านจะเสียเงินฟรีนอกจากท่านจะเสียเงินฟรีแล้วเนี่ยนะครับท่านอาจจะถูกดูดข้อมูลนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ส่วนบุคคลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในทางที่ผิดได้เพราะฉะนั้นขอเตือนนะครับผู้ที่ทำคลิป AI ลักษณะนี้ ทางสำนักสลากเนี่ยได้แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วนะครับทั้งเจ้าที่ตำรวจและกรมสอบสวนคดีพิเศษมีโทษแน่นอนนะครับรวมทั้งท่านที่คิดจะทำขอเตือนว่าอย่าทำ ท่านที่แชร์ต่อก็เหมือนกันนะครับมีความผิดนะครับท่านเพราะว่าการแชร์ต่อข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั้นมีความผิดเช่นกันเพราะฉะนั้นขอเตือนเน้นย้ำว่าไม่มีทางแน่นอนนะครับที่ทางสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าผมเนี่ยในฐานะผู้อำนวยการเนี่ยจะมีเลขเด็ดต่างๆไม่มีแน่นอนขอยืนยันเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นครับผม